ก่อนอื่นหมดก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับนักชกบัวขาวบัญชาเมฆ อ่าจะได้ปะทะกับวารัตหำตง หัวกะสีโดนๆแหน่น้อยหนึ่งอ่าซึ่งเพิ่นก็มาจากต่างประเทศพุ่นละเออได้มาต่อสู้กับบัวขาวนี่ก็บ่ธรรมดาเด้เออฝีมือการต่อสู้นี่ก็สุดยอดพอสมควร ทางบัวขาวเองก็บ่ธรรมดาคือกัน โดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่เตะบัดไหลนี่ขี้ไหลหลากบัดนั้น สถานที่ชกนี่ก็คืออยู่เมืองกัมพูชาเนาะเอ่อประเทศเพื่อนบ้านของเราอ่าซึ่งการชกนี่ก็เป็นมวยสามยกอ่าทางบัวขาวก็ฝ่ายแดงเนาะเอ่อมุมฟ้านี่ก็มวยต่างประเทศว่าซั่นซะอ่าตอนนี้ก็เริ่มยกหนึ่งเนาะทางวารัตก็กาดสูงเนาะเออทางวารัตนี่ก็วารัตหำตรงเอาแย็บหนึ่งสองเอาบัวขาวสิเตะทางคู่ต่อสู้ขี้ไหลดากได้บ่มื้อนี้ เอาเจาะยางนะครับบัดนี้ทางบัวขาวนี่ก็บ่ได้ชกประมาณสามปีแล้วนี่ก็คือไฟต์ล่าสุดเนาะเออบัวขาวนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ฝีไม้ลายมือกับมวยระดับโลกว่าซั่นซะเอ้าถูกหมัดวารัตหำตรงบัดนี้เอาเตะเตะได้บ่เตะบาดหนึ่งยังบ่แห้งปานใดเนาะโอ้ยคนอยู่แถวกัมพูชานี่ก็เบิ่งมวยหลายดีเด้พี่น้องเอาเจาะยางไปบาดหนึ่งเอ้าว่าจั่งใดบัวขาวเออบัวขาวแต่ว่าโตนั่นดำดำเอาวารัตหำตรงแย็บไปเอาถูกเตะบาทหนึ่งเอาเตะคืนบาดนี้อ้าวคู่ต่อสู้คนนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อบัดนี้เอาเจาะยางเอาฮุบซ้ายอืมเอากอดคอล้มลงบัดนี้เอาดีดากดีเดือกันน่ะบัดนี้
แยกแยกอืมลุกขึ้นมาชก
อ้าวทางวารัตหำตรงก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อบัดนี้เอาถีบหน้ายามศักดิ์ศรีเอาเตะคืนเอ้าจั่งใดต่อบัดนี้โอ้ยล้มไปอีกแล้ว
เอาแยกแยกหยุดเอาชกต่อ
อ้าวบัวขาวก็กาดมวยเข้าไปต่อบัดนี้ถูกถีบก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถูกเตะไปบาดหนึ่งเข้าเต็มๆเอาเตะคืนบัดนี้โอ้ยแข้งนี่เป็นตาเจ็บขนาดอืมน้ำหนักนี่ก็เวตสูงว่าซั่นซะเอ้าถูกเข่าว่าจั่งใดวารัตหำตรงเอ้าเจ็บบัดนี้เอ้ามึงตายบักหำตรง
ไหวบ่ไหวบ่หำตรงเอาแยกแยกแยกว้ายบ่ไหวแล้วหมอนี่
เอาชกต่อครับบัดนี้เอาศอกม้วนแผ่นดินบ่ถูกเอาเตะโอ้ยขี้ไหลหลากแล้วบัดนี้เอ้าจมูกแตกเฮ็ดจั่งใดบัดนี้หำตรงเออวารัตหำตรงจมูกแตกแล้วบัดนี้เอาแย็บไปสิไหวบ่
ไหวบ่หำตรงไหวบ่บ่ไหวจับแพ้เลย
อ้าวไหวอยู่เนาะเออไหวอยู่ก็ถูกเตะโอ้ยตายคักบัดนี้วารัตหำตรงเอ้ย
เอาแยกแยกเอาชกต่อ
เอาว่าจั่งใดไหวบ่คันบ่ไหวนี่ยอมแพ้เดะโอ้บัวขาวนี่เตะจนขี้หำตรงบัดนี้เอ้าอันนี้สถานที่อยู่ที่กัมพูชาเนาะอืมคนก็เบิ่งหลายพอสมควรครับผมเอารัดคอไว้แทงเข่าอืมขุนเข่าหมอลำซิ่งบัดนี้สิไหวบ่วารัตหำตรงโอ้ผู้คนนี่ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนาะอืมในการชกมวยไทยเอ่อในการชกมวยกัมพูชาอืมแต่ว่าการขายยานี่ก็หลายเติบเดะเวทีนี่ก็มื่นเป็นตามื่นเนาะเหลื่อมเมาๆอืมปานหำเอ้าบ่เป็นตาไหวดอกบัดนี้หยุดๆหมดยกหมดยกอาเข้ามุมไปก่อนอ่าต่อไปนี่ก็สิเป็นยกที่สองเนาะโอ้ยคนกัมพูชาคือมาคักแท้เดะอ่าได้เบิ่งภาพช้าเอาเตะเอาเตะทุบซ้ายทุบขวาอืมเจาะยางเนาะตอนนี้ก็พักยกหนึ่งเนาะอ่าก็ขอประกาศให้พี่ให้น้องฟังไปพร้อมๆกันเนาะครับเอ่อลำลาแข่งขันเด้อสำหรับผู้บ่าวผู้แพ้วเนาะอ่ารางวัลที่หนึ่งนี่ก็ได้เบอร์ลูกสาวหล้ารางวัลที่สองนี่ก็ได้เบอร์ลูกสาวกกเนาะส่วนรางวัลชมเชยนี่ก็ได้ลูกสาวที่เป็นกะเทยนั่นไปเบิ่งหนังนำตอนแลงอ้าวกลับมาที่มุมบัวขาวบัญชาเมฆเนาะผู้คนนี่ก็เบิ่งหลายหลายนี่ก็คือคนกัมพูชาเนาะเออก็ให้ความสนใจในกีฬามวยไทยว่าซั่นซะอ่ะพร้อมแล้วบ่คันพร้อมแล้วเซ็กหำชกต่อเอายกที่สองเนาะอ่าบัวขาวก็ได้เดินเข้าหาเพื่อจะเตะบักหำตรงจนเจ็บหำพู้นแหละอ่าหำตรงนี่ก็พักฟื้นแล้วสิสู้ไหวบ่โอ้เวทีนี่ก็มื่นเนาะอ่าเอาบัวขาวเตะหำบ่แม่นเนาะเตะผิดเตะขาครับอ่าพากย์ผิดแหน่อ่ะต่อบัดนี้เอาถีบอืมไผน้อสิเป็นผู้ชนะเนาะเออศึกนี้แฮ่งศึกแห่งศักดิ์ศรีเนาะอ่าบัวขาวว่าจั่งใดปิดบัญชีได้บ่หรือว่าหยอกๆไปก่อนเอาวารัตว่าจั่งใดสู้ไหวบ่เอาบัวรัตโอ้ <laughs> บัวรัตจับรัดคอเตรียมสิตีเข่าหมอลำเพลินบัดนี้อ้าวเอ้าปุ๊บลงอืมเตะยังบ่ลงอ่ะวารัตฟื้นแล้วเนาะวารัตหำตรงเตะบ่เตะบ่เอาเตะบ่ถูกอืมบัวขาวว่าจั่งใดว่าจั่งใดบัวขาวยกสองแล้วฮ้วยบัวขาวสิไปลอยหล้าเขาบ่ได้เดะโอ้ย <laughs> เอาแยกออกมาชกต่อบัดนี้ดูเหมือนว่าวารัตหำตรงนี่สิเบิดแรงแล้วเพราะว่าถูกแข้งซ้ายของบัวขาวไปอย่างจังเออคือสิเจ็บหนักหั้นแหละอ่ะวารัตว่าจั่งใด เอาแทงหนึ่งสองเอากอดล่างสิตอกหลากอีกแล้วบัดนี้บ่ไหวได้แนวนี้เสียหน้าเลยอ้าวบ่เป็นหยังเอาต่อเอาหนึ่งสองสามสี่เอาว่าจั่งใดเอาแย็บทุบซ้ายม้วนแผ่นดินอืมเอาเตะถีบเข่าเอาวาระตายคักๆบัดนี้สิตกเวทีแล้วบัดนี้โอ้ยดีดากที่เรือไฟจั่งใดหยุดก่อนแป๊บหนึ่งเอาชกต่อโอ้ยกรรมการกรรมการเตือนเนาะเตือนบัวขาวว่าบ่ให้ซ้ำเอาเข่าหนึ่งเข่าสองถูกศอกเนาะครับเอาม้วนแผ่นดินเอาบัวขาวเซโอ้ยบ่ธรรมดาเด้อบัดนี้เอาว่าจั่งใดไผน้อสิอยู่สิไปเอ้าสิตกเวทีอีกแล้วบัดนี้
อาหยุดก่อนบัวขาวห้ามซ้ำติเอาชก
อ้าวบัดนี้บัวขาวถูกเตือนสองเทื่อแล้วบัดนี้เอาเข่าเอาสิเบิดยกแล้วบ่ไหวบ่วารัดวารัดหำตรงไหวบ่เอ้าลัดล่างสิร้อยหลากอีกแล้วบัดนี้โอ้อาจสิเบิดยกแล้วแหละอ่าคือสิครบยกอยู่ดอกเอาสิตกเวทีอีกแล้วบ่บ่ทันตกเนาะโอ้ชกกันจั่งใดน้อบัดนี้เนาะอีดากอีเรือไปแล้วบัดนี้เอาบ่เป็นหยังเนาะเอ่อแฟนมวยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเอ่อการต่อสู้นี่ก็บ่ธรรมดาเดะทั้งสองคนนี่แต่ว่าบัวขาวบัญชาเมฆนี่ก็สิเป็นมวยแหน่เพราะว่าเป็นมวยมาแต่น้อยๆพู้นละเอ่อชื่อเสียงโด่งดังอ่ะเบิดยกสองเนาะบัวขาวเซ็งเด้อมันเตือนจั่งใดวะอันนี้ก็คือยกสามเนาะโอ้ยคนถือป้ายนี่ก็คือมาคักแท้เดะเอออ่ะนี่ก็คือภาพช้าเอาเตะเอาเตะคืนแต่ว่าเตะยังบ่ทันบาดจังๆเนาะเออนี่ก็ขุนศอกจากเมืองไทยมาฝากคนต่างประเทศว่าซั่นซะเอาขุนศอกม้วนแผ่นดินก็เอาฝากต้อนคือกันโอ้ยคือมาคักแท้เดะบัดนี้อ่ะพี่เลี้ยงก็ได้บอก
เอาดีๆนะยกนี้เป็นยกสำคัญ
อ่ากรรมการเรียกแล้วบัดนี้
มามามา
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วก็ชกอ่าต่อยกสามเนาะบัดนี้เนาะเออยกสามว่าจั่งใดวารัดหำตรงสู้ไหวบ่เออเพิ่นก็มักมวยไทยเด้ทางวารัดหำตรงเนี่ยส่วนตำบักหุ่งนี่ก็กินดู๋ดู๋เออเพิ่นมักอ้าวบัวขาวล้มลงไปดุมว่าจั่งใดอ้าวเตือนอีกดาฮ้วยพ่อใหญ่อันนี้คือมาเตือนดู๋แท้วะอ้าวบ่เป็นหยังเนาะบัวขาวก็เตะต่อโอ้ยเตะจนขี้ไหลดากพู้นแหละอ่าวารัดหำตรงสู้บ่บ่สู้นี่แพ้เดะเอออ้าวหัดคอแล้วบัดนี้เออไผสิเป็นอยู่ไผสิไปแล้วบัดนี้สู้เขาเด้จานสู้เขาเดะเออเอาแย็บหนึ่งสองอ้าวเดินเข้าเป็นฝ่ายเดินเข้าไปแล้วบัดนี้ ทางบัวขาวนี่ก็ตั้งการ์ดรอ เออ เอาม้วนซ้ายม้วนขวาล้มอีหลากอีเรือกันไปแล้วบัดนี้
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ไวๆหน่อย เอาชกต่อ
อ่า บัวขาวก็เดินเข้าไปบัดนี้ เออ บัวขาวว่าจั่งใด ชกบ่ เอาเตะไปบาดหนึ่ง เอาเตะคืนเนาะ เอ้า ปุ๊บปั๊บปะระปึ๊บปึ๊บ แล้วเอาแทงเข่า อ่า แทงก็บ่ค่อยเจ็บแล้วแหละ มันเริ่มหมดแรงแล้วหมอวรัตน์หำตรงนี่ อ่า ผู้คนนี่ก็มาเบิ่งหลายดีเดะพี่น้อง เอาเตะ เอา เอา ไหวบ่ ไหวบ่ หลายเทื่อแล้วนะเนี่ย เอาชกต่อ อ้าว ถีบ
อ้าว
บัวขาวสับศอกขุนเข่าหมอลำเพลินมาแล้วบัดนี้ เอาลัดล่างสิร้อยดาเขาอีกแล้ว อะ บัดนี้ใกล้สิหมดยกสามแล้วแหละ เบิ่งเกมนี่ก็คือบัวขาวนั่นแหละคือสิเป็นผู้ชนะ เออ เพราะว่าทางวรัตน์หำตรงนี่ก็คือสิเบิดแรงแล้วแหละ อา สถานที่ชกนี่ก็คือกัมพูชาเนาะ เออ สนามเวทีนี่ก็เดือมเดือมปานหำหมักไข่แดงเนาะ อะ ใกล้สิเบิดเวลาแล้วแหละ อ้าว ว่าจั่งใด เอาเตะไปบาทหนึ่ง เอ้า มีฮึดมีสู้อีกบัดนี้ เอ้า รัดล่างสิร้อยดากอีกแล้ว โอ้ หลายเทื่อแล้วเดะนี่บัวขาว อ่า สายเขียวบ่เจ้า เอ้า อีรันมนต์แผ่นดิน เอ้า ถูบลงบาดเดียว โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ มวยไทยนี่ก็ได้ เอาเตะ เอ้า เจ็บตับแล้วบัดนี้ เอาชกต่อ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาว่าจั่งใด เอาแทงเข่า แทงบ่ถูก แทงบ่เจ็บ อ่า ลัดลงมาล้มหำ อ้อ หมอนี่สงสัยหำบ่ล้างมินหลาย เอาต่อบัดนี้เนาะ เอาจับซ้ายจับขวา เออ เวลาสิเบิดแล้วแหละ เออ ต่อไปก็สิได้เบิ่งผู้ใดนั่นเป็นฝ่ายชนะเนาะ เออ อันนี้ก็คือทางช่อง อ่า แลมบ้าสปอยนะอีสานเนาะ เออ ได้มาเผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน คันไผได้เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลก์กดแชร์เด้อ อะ เบิดยกเนาะ อ่า เบิดยกสามถือว่าเบิดการแข่งขันเนาะ ถือว่าจะได้เบิ่งการแข่งขันว่าผู้ใดเป็นฝ่ายชนะ อ่า ผมเชื่อว่าทางบัวขาวแน่นอนจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะทางวารัตหำตรงเนี่ยมันจะเบิดแรงเนาะ อืม ออกอาวุธก็ปูๆปลาๆว่าซั่นซะ อ่า ก็บ่ปานใด อันนี้ทางฝั่งไทยเนาะ อ่า บัวขาวนี่เป็นนักชกทางฝั่งไทย เอ้า สับศอกเบิ่งภาพช้าไปนำกัน เอาเตะเข้าก้านคอ โอ้ย อยากนอนแท้เดะบัดนี้ อ้าว เจาะยางคืน บัวขาวเตะตัวบัวขาว เอ้า แทงเข้าไปบาดจังๆ แล้วก็นอนลงไปนำกัน กรรมการก็แนมเบิ่ง อ้อ หมอนี่ไหวบ่ มันเป็นตาไหวเว้ย อะเนาะ นี่ก็คือภาพช้า เอ่อ ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ต่อไปก็จะได้ประกาศผลคะแนนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าทางใดเป็นฝ่ายชนะ และทางใดนั้นเป็นฝ่ายแพ้ แต่ก่อนสิเบิ่งการประกาศผลชัยชนะก็เบิ่งภาพช้าไปก่อน เอาแทงเข่า เอ้า ทุบหมัดแต่ว่าบ่ค่อยเจ็บ เอาลงล่างอีกละ แล้วก็ล้มไปนำกัน อันนี้ก็คือภาพช้า
นัดน้องมาพอ อายจะรอท่าอยู่สายโพ
วารัตหำตรงนี่ก็เป็นนักมวยที่แบบว่าหุ่นใหญ่เนาะ แต่ว่าการออกอาวุธนี่ก็ยังบ่ทันมั่นคงปานใดเนาะ บ่สู้เท่ามวยไทยว่าซั่นซะ อ่ะ บัดนี้มาเบิ่งผลการประกาศการคะแนนว่าไผเป็นผู้ชนะเนาะ สวัสดีครับ นี่คือการประกาศผลคะแนน และคนชนะในวันนี้จะเป็นใคร ผมจะประกาศให้ทุกท่านได้ดู และคนที่ชนะในวันนี้เป็นเขาไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่บัวขาว มันซา เมฆ โอ้พ่อใหญ่ลำๆนี่คือบ่เห็นเว้านำเขาแหน่ อ่ะ ประกาศคะแนน อ่า บัวขาวได้ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด แม่นบ่ บ่ประกาศผิดครับ เอาบัวขาวเป็นฝ่ายชนะโลดซะ อืม ขี้คร้านประกาศคะแนนหลายเทื่อ อ้าว ทางบัวขาวก็เป็นผู้ชนะเนาะ พ่อใหญ่ดำๆนี่ก็บ่เห็นเว้าซอยจักเทื่อ มีแต่ยืนเบิ่งซื่อๆ อ่ะ ก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะ เอ่อ ทางบัวขาวก็ขอบทางวรัตน์หำตรง บัวขาวก็ดีใจเป็นอย่างมาก นี่ก็คือการชกมวยของบัวขาวล่าสุดเนาะ เอ่อ หลังจากห่างเหินไปสามปี อ่า ปีนี้ก็ได้มาชกกับวรัตน์หำตรง ข้าพเจ้าก็ได้นำวิดีโอนี้ก็มานำเสนอให้พี่ให้น้องฟังเด้อครับ ใครได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ผมขอลาตัวไปก่อนครับผม